สวัสดีครับ เราจะพามาดูวัตถุมงคลรุ่นใหม่นะครับ ที่พระครูปลัดอนันต์ได้ปลุกเสกไว้นะครับผม อดีตเจ้าอาวาสของวัดท่าซุงนะครับ มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ ปี สองพันหกร้อย ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่ครับ รุ่นแรกครับ สมเด็จองค์ปฐมนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับผม นี่ครับ พระปัจเจกพุทธเจ้านะครับผม ราคาตามป้ายเลยครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่ำสุดที่ สี่ร้อย บาทนะครับผม แต่องค์จริงสวยมากนะครับ ผมดูแล้วครับ ผมเห็นแล้วครับ นี่ครับ องค์จริงสวยมากเลย ผมอยากได้มากเลยครับ แต่ไม่มีงบนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่พระครูปลัดอนันต์สร้างนะครับ อัปเดตเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม นี่ครับ ห้าร้อย บาทครับ องค์ไม่ใหญ่มากนะครับ สวยอยู่นะครับ ขนาดใช้ได้เลย ขนาดพอดีเลยครับ เท่าพระรูปหล่อปกติทั่วไปเลยครับผม ราคา สี่ร้อย บาทนะครับ นี่ครับ พระปัจเจกพุทธเจ้านะครับ เหรียญนะครับ เนื้อเงินนะครับ สองพันห้าร้อย บาทครับ อันนี้เนื้อทองเหลืองนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผม เหรียญนี้ผมเอาไปแล้วครับผม สามร้อย บาทนะครับ ราคาพอจับต้องได้ครับ นี่เข็มกลัดหลวงพ่อ รูปหลวงพ่อครบรอบ สี่ ปีมรณภาพนะครับ ราคา หนึ่งพัน บาท รูปหล่อ รูปหล่อ หมอชีวกกลพัฒน์ สามร้อย บาทนะครับ เหรียญยันเกาะเพชรนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ด้านหลังเป็นยันเกาะเพชรนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบก็มีนะครับ ราคา หกสิบ บาท สิบ บาทไม่เลี่ยมกรอบ หกสิบ บาทเลี่ยมกรอบกันน้ำให้เรียบร้อยเลยครับ เหรียญใหญ่ก็มี เหรียญเล็กก็มี เหรียญใหญ่นี่ เจ็ด หกสิบ บาท พร้อมเลี่ยมกรอบ เหรียญเปล่าไม่ได้เลี่ยมกรอบ สิบห้า บาทนะครับ นี่เหรียญตะกรุดเมนะครับ สามสิบ บาท เมื่อก่อน สิบ บาทนะครับ ราคาขึ้นนะครับ เมื่อก่อน สิบ บาท เดี๋ยวนี้ สามสิบ บาท ครับ ผมก็เอาไปไว้แล้วเหมือนกันนะครับ ใครได้มีโอกาสมาก็ ราคากำลังไม่แรงมากก็จิบๆ เอาไว้ไปแจกลูกแจกหลานหรือเอาไว้ใช้กันบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ เหรียญเงินไม่ขาดบ้านนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อพระราชพรหมยานครับ ที่ระลึกครบรอบร้อยปีเกิด สี่ร้อย บาท หกร้อย บาท มีหมดนะครับ เนื้อชุบทองเนื้อเงินเนื้ออะไรเขาก็มีให้ หมด มเหสวนก็มีครับครบรอบหนึ่งร้อยปีเกิดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่ครับ พระจักรพรรดิยอดธงสามร้อยบาท เนื้อชุบทองด้าน มีหมดนะครับเนื้อชุบทองด้านเนื้อเงินเนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงอะไรก็มีหมดนะครับ ที่วัดท่าซุงนะครับ เหรียญพระครูปลัดอนันต์ท่านสร้างไว้ก่อนมรณภาพนะครับ สามร้อยบาทก็มีสี่ร้อยบาทก็มีเหรียญสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ สร้างพุทธาภิเษกสิบสองพฤษภาคมสองห้าห้าเจ็ด สมเด็จองค์ปฐมรุ่นห้านะครับเหรียญสวย นี่ครับเหรียญเปล่าก็มีนะครับราคาสามร้อยบาท เหรียญเปล่าราคาสามร้อยบาทถ้าเป็นเลี่ยมกรอบกันน้ำก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาท นี่ครับ เนื้อทองบอลนะครับนี่ครับ เออสี่ร้อยสามสิบบาทครับเลี่ยมกรอบพลาสติกครับขออภัยครับผม สวยมากนะครับผมเลี่ยมกรอบสวยกรอบรอยองค์สวยมากเลย พระผงสมเด็จองค์ปฐมก็มีนะครับครบรอบสองปีมรณภาพหลวงพ่อนะครับ อันนี้ไม่ทราบว่า ยังเหลือเยอะไหม พระพุทธปางไสยญาติ โปรดสุรินทาหู แบบไม่ปิดทองก็มีแบบปิดทองก็มี ราคาก็แตกต่างกันอันนี้สแตมป์สะสมเล่นนะครับผม นี่แบบที่หนึ่ง รูปสมเด็จองค์ปฐมแบบที่สองน่าจะเป็นรูปหลวงพ่อครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท กำไรก็มีนะครับราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับเอาใจสาวๆบรรดาสาวๆนะครับ ที่อยาก ใส่อะไรสวยๆงามๆแต่แบบมีพุทธคุณป้องกันตัวอะไรอย่างนี้ เพื่อแบบว่า ให้ทันยุคทันสมัยอ่า แล้วก็มีตัวอย่างพลอยเขาพระงามครับ ข้าวตอกพระร่วงก็มีนี่ข้าวตอกพระร่วง เป็นอย่างนี้นะครับข้าวตอกพระร่วง เหรียญหลวงปู่ขนมจีนนะครับเหรียญหลวงปู่ขนมจีน หนึ่งพันห้าร้อย บาท แบบลงยาก็มีเหรียญเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหรียญทองเหลืองทองเหลืองลงยาแดง หกร้อย บาท สวยนะครับเหรียญทองเหลืองลงยาแดงเนี่ยผมเห็นองค์จริงแล้ว เนี่ยแต่ถ้าไม่ลงยานะครับ หนึ่งร้อยบาทเป็นเหรียญพัดยศนะครับเหรียญพัดยศหลวงพ่อขนมจีน นี่เนื้อทองแดงลงยาหกร้อยบาทเนื้อทองแดงไม่ลงยาหลวงพ่อขนมจีนหนึ่งร้อยบาท เหรียญพระศรีวลีอันนี้เหรียญพระศรีวลีลงยาเหมือนกันครับ เนื้อเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่ได้ลงยานะครับ เนื้อเงินราคาจะสูงหน่อย เหรียญหลวงปู่หรือ หลวงปู่พระศรีวลี ลงยาแล้วก็ไม่ลงยาราคาเท่ากันนะครับ อ๋อราคาต่างกันนะครับราคาต่างกันราคาหกร้อยกับหนึ่งร้อยบาท ครับ นี่ อันนี้เนื้อทองเหลือง ที่วัดยังมีให้บูชาอยู่นะครับที่วัดยังมีให้บูชาอยู่ ล็อกเก็ตครบรอบสาม สามสิบปีมรณภาพหลวงปู่ฤาษีลิงดำเป็นรูป หลวงพ่อนะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นยันกรอบเพชร นี่ไว้ติดหน้าอกครับติดหน้าอกสวยๆครับ เวลา ไปไหนมาไหนปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็ติดหน้าอกกันไปราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตามสมควรนะครับ แล้วก็บูชากันตามสมควร สองพัน ก็มีนะครับราคา สองพัน ก็มีราคาตามป้ายเลยครับ อันนี้เป็นชนวนชนวนชนวนเขาเรียกว่าชนวนนะครับ เป็นชนวนที่เอาไป ใช้ ในพิธีพิธีพุทธาภิเษกการปลุกเสกพระเครื่องแต่ละ รุ่นนะครับ นี่เศษชนวนต่างๆ ก็รวบรวมเอามาไว้ให้ดู นะครับ ไว้ให้ดูถึงการหล่อพิธีหล่อพิธีหลอมนี่สร้อยข้อมือก็มีนะครับหนึ่งหมื่น เอ้ยห้าพันห้าร้อยบาทครับไม่ใช่หนึ่งหมื่นขออภัย สามพันห้าร้อยบาทก็มี นะครับสวยๆงามๆครับใส่ไปสถานที่ใดก็ได้ครับและไม่มีใครรู้ด้วยว่า ว่ามีพุทธคุณเด่นอะไรเราไม่ได้อวดใครครับแบบใส่ไปแบบโชว์สวยๆงามๆเฉยๆบางคนก็คิดว่าไม่มีอะไรครับแต่ที่ไหนได้แฝงไปด้วยพุทธคุณที่หลวงพ่อท่านบรรจุไว้ให้นะครับหลวงพ่อท่าน บรรจุไว้ให้